สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็อยู่กันที่นะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของพี่ตึงนะครับ นี่ครับเราก็มาโดยเจ้า เทสลาโมเดลสามของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็มาติดตั้งนะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับไฮบริด on off grid นะครับขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับผมให้กับบ้านพี่เขานะครับผม ที่บ้านพี่เขานะครับก็จะมี load ที่เป็นสระว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็เป็น ตู้แช่นะครับ หลายตู้เลยนะครับผมมีอยู่หลายใบเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับแผงที่เราติดไว้นะครับผมก็จะอยู่นะครับทางด้านบนนะครับ อยู่ทางด้านบนหลังคานะครับก็เดี๋ยวเรามีภาพถ่ายของโดรนให้ดูอยู่นะครับผม ครับโหลดที่นี่ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหน้างานที่ติดตั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็ใส่นะครับระบบแบตเตอรี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับตู้แช่นะครับก็จะเป็นตู้แช่ อ่า อุปอ่าเขาเรียกอะไรตู้แช่อ่า ของสดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับระบบที่เราติดตั้งนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับของ ดี อี นะครับขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับผมสามเฟส แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ อ่า ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับลูกละสามร้อยแอมป์นะครับสองลูกก็เป็นหกร้อยแอมป์นะครับผมหกร้อยแอมป์อาว นะครับงานติดตั้งนะครับก็จะเดี๋ยวให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับงานติดตั้งนะครับก็จะมีตู้ที่เป็น ดี ซี นะครับ Combiner นะครับแล้วก็เป็น เอ ซี Combiner นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับของ ดี อี นะครับส่วนแผงนะครับที่เราใช้ทางด้านบนนะครับก็จะเป็น LONGi นะครับ mono LONGi ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับจำนวน ยี่สิบสอง แผงนะครับผมทำเป็น string ละ string ละสิบเอ็ด แผงนะครับลงมานะครับ เข้ามาที่ตัวตู้ combiner ดี ซี ของเรานะครับแล้วก็ เอาไปต่อเข้าเชื่อมต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับผมนะครับ นี่ครับตู้เราก็ตู้ iPower หล่อๆของเราเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตู้ ดี ซี นะครับสี่ string นะครับที่เราทำ อ่าเผื่อไว้ให้พี่เขาด้วยนะครับผมในอนาคตนะครับ แล้วก็ที่เราใช้จริงๆก็จะใช้ string หนึ่ง string สองนะครับตอนนี้ที่ใช้งานอยู่นะครับส่วน string string สาม string สี่นี้เราทำไว้เผื่อนะครับยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเผื่อพี่เขาจะเพิ่มอินเวอร์เตอร์นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มได้เลยนะครับผม นะครับ อันนี้งานติดตั้งนะครับก็โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนี่ครับให้ดู นี่ครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ สอง ลูกนะครับผมนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นของเราเลยนะครับที่เรานำเข้าเข้ามานะครับผม ก็ ตัวนี้ก็ประมาณ หกพัน กว่า cycle นะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมสำหรับแบตลิเธียมนะครับชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็น touch screen นะครับ display นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ แต่ละเซลล์นะครับบอกรายละเอียดได้หมดเลยนะครับ บอกเห็นไหมครับความจุของแบตเตอรี่นะครับ cycle ในการใช้งานนะครับอันนี้เพิ่งจะติดตั้งแบตเตอรี่เสร็จแล้วครับเห็นไหมครับหนึ่ง cycle นะครับผม นะครับก็เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมสองลูกนี้ก็จะถูกขนานกันนะครับ ก็จะเป็นรวมทั้งหมดนะครับก็จะเป็น ลูกละสามร้อยแอมป์นะครับก็จะเป็นหกร้อยแอมป์นะครับผมนี่ครับเป็น touch screen นะครับ กดดูค่าพารามิเตอร์นะครับของตัวแบตเตอรี่ได้หมดเลยนะครับ มันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่า กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับลูกแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับกี่ใช้งานไปแล้วกี่ cycle นะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถดูผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผม ดูผ่าน Wi-Fi ได้นะครับระบบนะครับผม นี่ครับเราก็ติดตั้งนะครับให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับก่อนก่อนที่จะกลับเราก็ต้องทดสอบระบบก่อนนะครับแล้วก็ ให้แน่ใจนะครับว่าระบบทำงานได้ดีนะครับเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วเราก็ถึงจะเดินทางกลับนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับในในตู้ combiner ของเรานะครับผม ก็จะต้องไขเป็นกุญแจอย่างนี้ครับ เปิดนะครับผม สูงหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้พื้นที่ของพี่เขาจะค่อนข้างจำกัดนะครับนี่ครับ เราก็จะมี mark ไว้หมดเลยเห็นไหมครับว่า string นะครับตามที่เรากำหนดนะครับเข้ามานะครับแล้วก็ string ไหนที่ถูกใช้งานอยู่นะครับเราต่อเข้ามาตรงไหนนะครับแล้วก็เป็นการรวม string ออกไปนะครับที่ตัว ตัวเครื่องนะครับผมนะครับ การติดตั้งก็ตามมาตรฐานของเราเลยครับนี่เห็นไหมครับเดินท่อนะครับสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เดินรางไวเวให้นะครับผม นะครับส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ เอ ซี นะครับผม เอ ซี ในที่นี้นะครับก็จะมีอ่าสองนะครับผมต้องขย่งหน่อยมันสูง อ่าเปิดก่อน นี่ครับ เอ ซี ก็จะมี เอ ที เอส ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟที่เป็นของ พี อี เอ นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่เป็นของ Backup นะครับ ระบบนี้ที่เราออกแบบไว้นะครับ ถ้าไฟของการไฟฟ้าดับนะครับ ก็อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะ ยังทำงานอยู่นะครับ ก็จะคือจะ เอ ที เอส จะสลับนะครับ ฝั่ง Backup มา แล้วก็ไปเลี้ยงโหลดในบ้านพี่เขานะครับ ไฟนะครับ ก็จะไม่ดับเป็นบางส่วนที่เราแยกไว้นะครับผมนะครับ นี่ครับ การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับผม สวยงามมาตรฐานนะครับ พื้นที่จะแคบหน่อยครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ มันจะมีตู้แช่นะครับ ของพี่เขาวางอยู่ แล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยเราตั้งนะครับ ส่วนทางเดินก็จะเหลืออยู่เดินนิดหน่อยนะครับผม ตู้แช่ของพี่เขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูโหลดตู้แช่นี่ครับ เห็นไหมครับ เต็มเลย อันนี้คือตู้แช่ที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ เสียบทุกตู้นะครับผม นี่ครับ โหลดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ระบบที่เราติดตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้ระบบนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม ร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผม ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ทั่วประเทศนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับ ที่ไหนเราก็ไปหมดนะครับผมนะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนนี้ เครื่องนะครับทำงาน เป็นแบบไหน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะบ่ายโมงนะครับผมนี่ครับ แผงที่ผลิตได้นะครับตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ลงมาชาร์จแบตนะครับ ประมาณ สี่ กิโลวัตต์ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เข้าไปที่บ้านพี่เขานะครับ เห็นไหมครับ ส่วนการไฟฟ้า เห็นไหมครับ เป็นศูนย์ ศูนย์กว่าๆนะครับ ศูนย์จุดเท่าไหร่ผมมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ก็นี่ครับ ก็สามารถประหยัดไฟได้เลยนะครับผม กับระบบที่เราติดตั้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้ combiner แบตนะครับ ก็จะ combiner แบตทั้งสองลูกนะครับ ให้ทำงานพร้อมกันนะครับ จะต้องมีการ ตั้งค่าแบตด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูผ่านออนไลน์อย่างที่ผมบอกนะครับ ระบบนี้สามารถดูผ่านออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวแอปพลิเคชันนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่ แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อดูการทำงานได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ของพี่ก็จะเป็นนี่ครับ บ้านบ้านพี่ตึงนะครับผม เห็นไหมครับ ในแอปพลิเคชันก็จะบอกการทำงานเหมือนกันนะครับ เหมือนหน้าเครื่องเลยนะครับ ก็ โหลดนะครับที่แผงผลิตได้ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ดึงการไฟฟ้ามาเห็นไหมครับ สิบ สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอามาชาร์จแบตนะครับ แผง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปใช้ในโหลดในบ้านนะครับ สอง กิโลวัตต์ กว่าๆนะครับผมนะครับ ก็การใช้งานก็สะดวกสบายนะครับ สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับผม นี่เลยแบบนี้เลยนะครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้ระบบแบบนี้นะครับไว้ใช้งานนะครับ ก็ไฟดับนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ผมยังใช้งานได้นะครับ สามารถ backup ไว้ใช้กับแอร์นะครับกล้องวงจรปิดประตูรีโมทนะครับ ก็ เป็นข้อดีนะครับ ระบบนี้นะครับ ก็จะไฟดับที่การไฟฟ้า แต่ไฟบ้านเรายังคงสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ระบบแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับ เราก็พร้อมติดตั้งนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ ท่านใดอยากได้ชอบแบบไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น on grid นะครับ off grid หรือว่าเป็นไฮบริดหรือว่าจะเป็น โซลาร์ปั๊มน้ำหรือว่าจะเป็น อี วี Charger นะครับร้านเราทำทุกอย่างเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตึงมากเลยครับที่ ให้เรามาติดนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราติดที่ร้านของพี่เขาเสร็จ สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่บ้านพี่เขานะครับ ผมก็จะลดค่าไฟที่บ้านพี่เขาด้วยครับ ค่าไฟที่นี่ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมเราก็จะทำการลดค่าไฟที่นี่ด้วยนะครับผม นะครับ ก็หน้างานก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะครับ ผมก่อนที่จะกลับเชียงใหม่นะครับ นี่ครับก็โดยประมาณนะครับ ใช้โหลดก็จะมีมีเครื่องอ่านี่ครับตู้แช่แล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำในสระแล้วก็มีปั๊มน้ำในบ้าน แล้วก็ไฟในบ้านด้วยนะครับ ไฟแสงสว่างเรา backup ไว้ ในบ้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ สิบ กิโลวัตต์ สาม เฟสของเรานะครับผมนะครับ ก็ท่านใดชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ บริษัทไอเดียโซลาร์เซลล์ของเราก็จะมีงานนะครับ ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความมั่นใจในการติดตั้งนะครับ ในระบบของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันในทีคลิปหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมก็คงจะกลับ ที่เชียงใหม่แล้วนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ